น่าสงสารน้องจังใช่ไหม คนถ่ายก็ใจดำเกินใช่ไหม เอ้า ไอ้นั่นมันงูนะเฮ้ย อ๋อ คนถ่ายก็ใจดำเกินไม่ช่วยน้องเลยเนาะ คือคือ แล้ว ควรจะช่วยดีไหมฮะ ควรจะช่วยดีไหม อ่าอ่าอ่าโอเคตัดสินใจช่วยแล้วกัน อ้าว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแมวพวกนี้เดี๋ยวโอเค กันว่าตัดสินใจช่วยแล้วกันเดี๋ยวหาไม้ก่อน ไม้แล้วมันจะกัดกูไหมล่ะ อ้าว แมว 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 เออเพียงแค่เราหลอกแมวมาก็ได้แมวแมวอย่ากัดลูกมานี่แมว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 มานี่ก่อนแมวแอะแม่ไปอีกแล้วแมว คือมานี่ลูกมานี่โอ้ยพอแล้วพอแล้วไม่ต้องไปเล่น แอะ ออกมานี่ออกมานี่ออกมานี่พอแล้วปล่อยเขา ว้ายตีซุ้มสูซะเนาะโอ้ยากแมวทีแล้วเนี่ย เนี่ยโอ้โหไม้อยู่ไหนวะ เอ้ยว้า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 ย เอาเอาเอาพอไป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 แล้วไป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 อย่าไปยุ่งกันไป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  จะช่วยแล้วไปไป ไปลูกไปไปไหนแล้วล่ะ ไปไหนล่ะลงรูหรือ เออโอเคโอเคหายแล้วลงรูแล้วมั้งครับ โอเคโอเคโชคดีไป พากันหาอีก พวกเด็กดื้อ ดื้อกันจังเลยเนี่ยหาอะไรอีกนะ ฮะ หาอะไรอีกนะ ดื้อกันจังเลย เออชีวิต โชคดีไปโชคดีไป โอเค เป็นกรรม ว่าหายไปทางไหน ไอ้นี่ยังมาหาเขาเจออีกโอ้ย อย่าไปยุ่งกับเขามานี่ปล่อยอย่าไปยุ่งกับเขาอย่าไปยุ่งกับเขาปล่อยเลย ปล่อยปล่อยเออ ฟาดหัวแม่งเลยไปลูกไปนี่เร็วๆไปเร็วๆ ไปเลยเร็วๆ ไปเร็วๆให้โอกาสไปเร็วๆ เร็วๆเลยเร็วๆเลยไปเร็ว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 ไป เข้าไปนะเออปลอดภัยโอเคไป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  เออ ใต้รถน้านี่ฝนตกเลยเนาะ สุดยอดจริงๆเนาะ ว่าแล้วทำไมร้อนๆทั้งวันเนาะ ฝนตกนี่แหละ <laughs> ทำไมสุดยอดขนาดนี้วะเนาะ